พอว่า เอาเป้าเอาเป้า headshot ไป เสร็จ เฮ้ย ไม่ มาเล่นไม้ไผ่อะไรวะนะ <laughs> ผมเนี่ยเคยเอาฉลามไปไล่ฟาดจนคนตายมาแล้วนะครับ แล้วก็นะไอเนี่ยไอ เอ่อช้อนตักแกงหรือผมเรียกมันว่ากระบวยแล้วกันนะอ่าผมเนี่ยก็เคยเอาไปทุบหัวจนคนตายมาแล้วนะครับ แล้ว นะและนี่ครับผมเข็มฉีดยาตัวนี้ครับก็คือซีโนแวคนะครับผมก็เคยเอาไปจิ้มจนคนตายมาแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะเอา กระบองไม้ไผ่ ใช่ปะวะ <laughs> ใช่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาดคนให้ตายกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาฆ่าคนด้วยการ จิ้มกระบอกไม้ไผ่ <laughs> นะเออเนี่ยคือโอ้โห จะไปยังไงดีวะเนี่ยมากูถือเนี่ยก่อนก่อนละมา เฮ้ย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 ขอโทษ <laughs> ไอ้ แทงไม่โดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมันเพิ่งเล่นไงเข้าใจไหม เกมมันเพิ่งเริ่มเองโอ้โหเรียบร้อยมึง เสร็จเลยเพื่อนเราจิ้มตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ จิ้มหรือยิงก็เมื่อกี้ ยิงไปก่อนยิงไปก่อน โอ้ทำไมรู้สึกมัน สำหรับผมทำไมรู้สึกว่า อุ้ยทำไมรู้สึกมันฟันยากเหลือเกิน เข้าไปในฐานเขายังไงดีครับ โอ้โหมาแล้ว มาแล้ว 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 ตียากจังวะ <laughs> เฮ้ยหรืออ้าวเรียบร้อยปั๊มเลือดให้เพื่อน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยที่นั่นก็เหล่าอย่างเดียวเอ้ยไม่ไม่น่าจะใช่ผมแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม เขาไม่น่าจะด่าผมแล้วล่ะน่าจะด่าใครหรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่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 อุ้ยอุ้ย มามาสนงสนายอะไรใครเขาเล่นกันโอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ย ตามไปก่อนดิ ไปครับไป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 อุ้ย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  อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย อือหือแล้วโดนโดนแฟดโดนควัน อือหือแบบนี้นี่ผมก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะผมพูดเลย แฟดลูกเดียวพอว่า เรียบร้อยเสร็จโจร โอ้โหเสร็จโจร ไปไปมันหนีมันหนีมันหนีวะ มันเดินหนีหนีปล่อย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  เรียบร้อยจัดไปแล้วหนึ่ง จิ้มจิ้มดักจิ้มดัก เสียวบาเลตยิงกูจังเลยนะมุมนี้ ยิงบ้างยิงบ้างครับยิงบ้าง <laughs> บอกแล้วผมฆ่าคนได้ก็บอกไม้ไผ่อะ ยิงบ้าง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  ยิงบ้างยิงบ้าง เอาคิวบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคนในทีมจะได้เอาเอ้ยไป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 โอ้ระเบิดโอ้ระเบิดโคตรเยอะ อุ้ยผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับเออจ้าด้าอาจิปูอาจิปู เอาเป้าเอาเป้า เฮดช็อตไป เสร็จ <laughs> โอ้มีตัวเหรอ พี่อยากให้โผล่ไม่โผล่นะ โอ้ระเบิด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  โอ้ยกำลังกำลังจะทิ่มเลยโอ้ มันเนี่ยมันเนี่ย เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนคุณ เฮ้ยอันเน่ ยิงซะเลยนี่ปัง เฮ้ย ไม่ บอกแล้วจะสู้กับพี่อ่ะเอาอีกตัวนึงมาไหนแล้ววะ <laughs> จะสู้กับพี่แต่มันไม่ได้เด้อเออ <laughs> มาเล่นไม้ไผ่อะไรวะนะ <laughs> เอ้ยเล่นไม้ไผ่มันผิดกฎอะไรวะฮะ มันไม่ได้มีกฎอะไรสักหน่อยเพราะฉะนั้นจิ้มได้บอกแล้วเพราะฉะนั้นมันจิ้มได้ไปละไปละ ขึ้นดิเฮ้ยทำไมมัน เฮ้ยบาเลตเหรอ บาเลตเหรอ ไหน ทางโอ้ทางสะดวกไม่สะดวกละระเบิดอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอเค ไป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  เสร็จ วิ่งคลิกขวาจิ้มทีเดียวตายเลย แต่ตอนนี้กูจะตายแล้วล่ะถ้ามีคนวิ่งตามมาเนี่ย ระเบิด โอ้โอ้ระเบิดอีกลูกมันอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย ระเบิด เสร็จ <laughs> อุ้ยมือไม้ผมสั่นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหจะกว่าจะจิ้มโดนกว่าจะฟันโดนเนี่ยเอาเอาเอา โหถือระเบิดควันยังวิ่งไวกว่าคนดู เสร็จ ที่เราเด็ ถือระเบิดควันยังวิ่งไวกว่า <laughs> โอ้ยแฟดไม่เท่าไหร่หรอกตอนเนี้ยถ้าแฟดลูกเดียวนะ <laughs> อย่าควันตามมาด้วยก็พอมองยาก ไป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 เอ๊ะ เสร็จ เฮ้ยหูเกือบตาย <laughs> เกือบตายหูเกือบตายหู เกือบตายเมื่อกี้ มาเนี่ยห้องกลบ้าง ห้องกลบ้างครับเดี๋ยวเอาไม้ไผ่มาไล่ฟาดห้องกลบ้าง ดูดิจะได้หรือเปล่านะแต่ น่าจะยากนะคนดู มาถึงหน้าเด้งเลยเนี่ยโอ้ย ทำไมพวกพี่คมกันเหลือเกินเรียบร้อย headshot ไป you know นี่ ทางไหนได้ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มเลือดก่อนปั๊มเลือดก่อนอุ้ย โหไม่แม่งมีคนเล่นธนูว่ะ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเอาธนูมาก่อนแล้วกัน คลิกขวา คลิกขวาแล้วแล้วยังไงต่อยิงไปหนึ่งลูก เดี๋ยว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  ผมจะไปยังไงดีวะ ผมพูดจริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหคลิกขวามาโดน พอเป็นห้องปืนกลนี่ผมรู้สึกว่าผมเก่งกว่าเดิมอีกอะ <laughs> ผมคิดเลยนะว่าห้องสไนมันยังง่ายกว่าอีกเอ้ยกูเห็นคนเล่นธนูว่ะ เล่นธนูเอ้า เรียบร้อย <laughs> เออ เสร็จไปแล้วหนึ่ง ถ้าไม่มีตัวข้างล่างนะผมพูดจริง เสร็จอะเสร็จพี่แน่นอน มาดิมาดิมาดิ มาดิ เออ ไม่ตายว่ะ <laughs> ปล่อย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  อือหือธนู มีคนวิ่งตามมีคนวิ่งตาม <laughs> จิ้ม จิ้มเรียบร้อยมาไหมมาไหมไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ ไหนช็อตไปเดี๋ยวหืม หืมช็อตไปเซ่ อืมอืม อืม ลงไป อืม ธนูไม่ทันได้เลงงงใครยิงมาจากไหนงง อ่างงงง โอ้เรียบร้อยเอาละครับมาลองเล่นห้องมีดกันบ้างนะครับเล่นด่านมีดกันบ้างดูซิว่าผมจะเอาไปไปฆ่าใครได้บ้างคือโอ้โห อย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยแม่งไม่ได้เก่งอะไรเลยนะกะกะกะไอ พวกอาวุธระยะประชิดเนี่ย <laughs> ดูดิขนาดจะวิ่งเข้าไปซัดนี่คือยังไม่กล้าเลยเดี๋ยวอยู่ข้างบนดีกว่าน่าจะได้เปรียบ ไม่ได้เปรียบแล้วกูว่ากูไม่ได้เปรียบแล้ว ไปเลยพี่ไปเลยเดี๋ยวจะรอทิมอยู่ไกลๆนั่นกูโดนแล้วหนึ่งนั่น เออ อย่านะอย่านะหลังเข้ามาเนี่ย หลังไม่เข้าหลังไม่เข้าปั๊มยาก่อนเออเอาว่ะทีมเรามันเอาเรื่องมาเฮ้ย <laughs> จิ้มจิ้มไม่โดน จิ้มไม่โดน โอ้ย โอ้ยจิ้มไม่โดนเฮ้ยจิ้มไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรแล้ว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  เออเออมามามาอุ้ยจริงๆคือไอ้คลิกขวาของเรามันได้เปรียบมากเลยนะเพราะว่ามันแบบ มันจิ้มระยะไกลเลยนะคนดูมันไกลนะครับอือหือ อือหือเอาป่ะตัวล่างอ่ะตัวล่างปล่อยไปเลย เออเรียบร้อย <laughs> มาต่อต่อต่อเดี๋ยวผมรอจิ้มไกลๆแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เก่งมีดไงเออ แต่ก็ไม่อยากตายเยอะๆให้ท่านผู้ชมดูไงก็เลยแบบขออนุญาตเล่นแบบนี้เลยละกันนะครับ ฟันกันมันมากเลยนะทีมเราเนี่ย ซ้ายก็ได้นะจริงๆ อืมเรียบร้อยเลย แทนที่กูจะได้เพื่อนกูได้อีก ไอ้ ติดเพื่อน <laughs> ตัวจริงปะครับ มาถึงใครอ่ะท่านถามถึงใครโอ้นี่ไง ยังไม่ทันอะไรเลยเห็นไหมผมก็จะโดนฆ่าแบบไม่ง่ายเลยมีคนเล่นแก๊ส ไหนลองไปหนึ่งหนึ่งดูดิว่าจะสู้ได้ไหม ลองลองลอง เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย มันลุมอ่ะ มันลุมอ่ะ มันลุมมามันลุมมา คลิกซ้ายพอได้อยู่นะแต่ว่า คลิกขวานี่ผมต้องแม่นๆหน่อยวะ สวย สุดยอด สวย เพื่อนกูฟันเอาฟันเอาเลยกูไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยโอ้โหกำลังง้างเลย เราเป็นไก่เลยอะเล่นมีดอะเราเป็นไก่มากเลยอะ เอ้ยลอยเฮ้ยโอ้ไม่มาข้างหน้าวะ จบเลยดูดิลอยเอ้ายังได้แก๊สอีกนะ <laughs> ยังได้แก๊สอีกว่ะโอ้ลอยอ่ะโอ้ไม่ชอบเลยเอา แค่ตรงๆข้างหน้ามีดกูก็สู้ใครไม่ได้เลยมันจะลอยวิ่งเลยวะ <laughs> ไหน มาขอมาเล่นอุ้ย <laughs> เรียบร้อย ดังชื่อดังชื่อกันเลยทีเดียว ไม่มีนะโอ้ เหมือนมีคนเล็งเฮ้ยเหมือนมีคนเล็งเอาปลายาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย โดนโดนเข้าให้เลย เสร็จ ตัวพิบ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  ถือถือดอกวัวไว้ถือถือดอกวัวไว้ถือดอกวัวแล้ววิ่งไวสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จ จะไปฟาดคนข้างล่างยังไงดีวะ นี่ไหนละ อะไรอะไรแต่เมื่อกี้กูว่าทำอะไร <laughs> กด F หันกลับมานี่คือแบบ อืมตอนแรกจะหนีเข้าบ้านแต่ไปกดลั่นไปโดน F ทีนึงโอ้โหกูนี่กลับมาที่เดิมเลย สเต็ปมั่วนะเอ้ย นี่ไงจิ้มไปดิจิ้มไปดิ เออ จิ้มจิ้มไม่รู้นะว่าห้องนี้ โนมีดแปลว่าแบบว่าเล่นมีดไม่ได้นะเว้ยอะไรเงี้ยโหถ้าเล่นได้นี่กลายเป็นคนเกลียนมาแล้วเนี่ย <laughs> แต่จริงๆแล้วในอดีตผมก็เกรียนนะเล่นแบบเล่นเกรียนนะแบบว่าเอ้ยเล่นมีดถือมีดไปฟันเลยอะไรเงี้ยถ้าผมจะผิดเนี่ยมันก็ต้องมีคนนึงผิดถูกไหม ใช่ไหมเล่า ใช่ไหมอืมมันสเต็ปมันสเต็ปมันเล่นลิ้นได้ ได้เลยมันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้นครับมันเล่นลิ้น บาเลตซะด้วย จัดไปไหนวะ อืมจัดไป อืม โทษโทษเออจิ้มไม่โดน <laughs> เฮ้ยผมจิ้มไม่โดนจริงอ่ะผมเบื่อแล้วจริงๆผมเบื่อที่จะมาจิ้มแล้ว เพราะว่ามันสำหรับผมมันทิ่มยากเกินไปเว้ย ยิงแม่งเลยมาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้เฮ้ยทำไมหนึ่งนัดไม่ตายวะ มาเด้ มีดมาเต็ม เฮ้ยไม่ใช่ผมคนเดียวนะเว้ยที่เล่นมีดอ่ะฝั่งตรงข้ามก็เล่นนะเว้ยเอ้ยของผมไม่ใช่มีดนะครับของผมก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ครับ <laughs> อุ้ยถ้าพิมพ์ไปอย่างงี้นี่กูโดนด่าตายอ่ะพูดจริง มาเด้ มาเด้มามงมามีแล้วไม่มงมาเอ้ย ไหนวะ นี่ไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อย อืม จัดอีกครับต้องจัดอีกครับต้องยิงอีกครับยิงยาวๆเลยยิงยาวๆเลยอุ้ยบาเลตบาเลต เฮ้ยโอ้โหเสียงมีดเสียงดังฟังชัดเลยเฮ้ย เสียงดังฟังชัดเลยเล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรออืมก็เล่นไป <laughs> เออเพราะว่าข้าจะเอามีดมาจิ้มเจ้ายังไงแล้ว อื เดี๋ยวไปดูดิว่าชื่อห้องเล่นมีดหรือเปล่าเพราะว่าตอนผมเข้ามาตอนแรกผมไม่ได้อ่านแบบ no มีดไหม no macro no bar โอเคมีดก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่าแต่ก็เล่นยิงไปเลยครับเพราะว่ากระบองไม้ไผ่ของผมนี่มันเออไม้ไผ่ของผมอ่ะมันมันทิ่มใครไม่ค่อยจะโดนเลยฮะหลังๆนะมันไม่ค่อยจะโดนแล้วอ่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะผมไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.